เรามาส่งเป็ดที่สะหวันนะเขตนะครับ เห็นบ่
บ่ บ่เห็นเลย บิ๊กว่ะ
ไอ้ผมยืมนะครับนะ
เออดิ
โอ้
โอ้ย
75 ขอบคุณครับ เอาลงกัน เข้าเดี๋ยว ใกล้จะหมดแล้วนะครับ เป็ดที่ปล่อยเข้าไปก็อยู่ข้างในนะครับ
สองคนหนึ่ง
หนึ่ง หนึ่งก็ต้องได้ นี่นะครับ อ้วนๆ ใหญ่ๆ ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้เราปล่อยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่นี่สะหวันนะเขตนะครับ เรามาส่งให้เจ๊แอดนะครับ ร้านปิ้งเป็ดนะครับ ร้านปิ้งเป็ดเจ๊แอดสะหวันนะเขต พี่น้อง FC ท่านใดที่ผ่านมาสะหวันนะเขตนะครับ อย่าลืมแวะอุดหนุนเจ๊แอดด้วยนะครับ ท่านก็ได้กินเป็ดผมอยู่ดีนะครับ ถ้าท่านอุดหนุนที่นี่นะครับ นี่ครับ อ้วนๆ บึกๆ ใหญ่ๆ นะครับ ที่เรามาส่งนะครับ ดูนะ นี่นะครับ ตอนนี้เราลงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เลยถือโอกาสถ่ายคลิปให้พี่น้อง FC ได้ดู เพราะตอนทำงานมันเหนื่อยนะครับ ก็จะค่อนข้างฉุกละหุกนิดนึงนะครับ พอดีผมไม่มีตากล้องนะครับ ให้หลายท่านได้ดูนะครับ ท่านที่เข้ามาชมก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามานะครับ ว่าดูผมอยู่ที่ไหนนะครับ ไม่ว่าท่านจะติดตามผมอยู่จังหวัดไหนอยู่ที่ไหนก็ ไอ้ต้องเปิดน้ำดิ หิวน้ำเลย ติดตามผมอยู่ที่ไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามานะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะครับ ตอนนี้เรามาส่งที่สะหวันนะเขตนะครับ แล้วก็กำลังถ่ายนะครับ กำลังถ่ายเป็ดอีกนะครับ ชุดหนึ่งที่ยังไม่ขึ้นรถนะครับ กำลังถ่ายให้ ไปหาละ ไปหาละ บ่มีหยังดอก บ่ไปหาละ ไว้ทำมันละ ให้พี่น้อง FC หลายๆ ท่านได้ดูนะครับ การทำงานของพวกเราอยู่ใน สปป.ลาวนะครับ เอกสารที่ข้ามมาก็ถูกต้องตามกฎหมายของทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเรามาในนามฟาร์มเรานะครับ นี่นะครับ ท่านพี่น้อง FC ชาวลาวที่อยากได้เป็ดเยอะๆนะครับ ไม่ว่าจะอยู่แขวงไหนก็โทรมาพูดคุยกันก่อนนะครับ ว่าท่านอยากจะได้เยอะขนาดไหน อยากได้กี่ตัวนะครับ ยังไงเดี๋ยวเราจะส่งให้นะครับ นี่นะครับ ให้หลายท่านได้ดูนะครับ เป็ดที่นำมาส่งนะครับ ที่เปียกๆนิดนึงก็คือมีการฉีดน้ำมานะครับ เรากลัวตายนะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างโอเคนะครับ มีตายแค่ตัวเดียวนะครับ สวยๆนะครับ บึกๆ ใหญ่ๆนะครับ ก็เชือดวันละประมาณ 50 ตัว อยู่นี่ก็เชือดประมาณสักไม่น่าจะกี่วันนะครับ แล้วก็จะมีอีกบางท่านมาแบ่งนะครับ เราก็จะวิ่งอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งเที่ยวหนึ่งนะครับที่นี่นะ ให้หลายท่านได้ดู แล้วก็ใครที่สนใจอยากจะได้หรืออยากจะแบ่ง เราก็จะมาตามที่สั่งมานะครับ ใครที่สนใจก็โทรสั่งได้เลยนะครับ 0872282121 นะครับ เป็นเบอร์ WhatsApp ด้วยนะครับ เบอร์ไลน์ด้วยนะครับ ให้หลายท่านเลือกการติดต่อเอา จะติดต่อทางไลน์หรือทาง WhatsApp นะครับ นี่นะครับ ก็เป็นเป็ดที่ค่อนข้างอ้วนใหญ่บึกบักดีนะครับ เป็นเป็ดที่เนื้อเยอะนะครับ ก็เลยทางพี่น้องชาวสะหวันนะเขตก็เลยได้สั่งบ่อยนะครับ ถ้าเป็ดผอมเขาจะไม่ค่อยสั่งนะครับ แต่ถ้าเป็ดอ้วนๆใหญ่ๆเนี่ย อย่างนี้ก็มีเท่าไหร่ไม่พอนะครับ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับ ส่วนท่านที่อยากเลี้ยงเป็ดนะครับ เรามีลูกเป็ดขายให้ท่านนะครับ ท่านอยากจะได้ลูกเป็ดก็โทรมาแล้วกันที่ 0872282121 นะครับ เลี้ยงโตแล้วไม่มีที่ขายก็มาขายเรานะครับ โดยเฉพาะวันที่เราเดินทางข้ามประเทศนะครับ ยังไงท่านก็โทรมาได้เลยนะครับ เราจะนัดมาส่ง ถ้าเลี้ยงน้อยนะ ถ้าเลี้ยงเยอะเราก็ไปซื้อให้ถึงที่นะครับ อยากจะลองเลี้ยงหรืออยากจะไอ้นี่ดูก็โทรได้เลยนะครับ 0872282121 นะครับ คือของเรามีนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้เนาะ คือตอนนี้เหมือนกับผมเล่นเที่ยวแล้วก็อยู่ใน สปป.ลาวได้หลายที่แล้วนะครับ เหมือนกับมีญาติพี่น้องใหม่ๆ เยอะแยะเลยนะครับ ก็นับว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับสำหรับเรานะครับ ช่วงนี้เรามีมิตรภาพดีๆนะครับ หลายที่เลยนะครับ มันเป็นอีกหนึ่งอาชีพนะครับ เป็นอาชีพทางเลือกที่สามารถสร้างรายได้นะครับ สร้างรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกร แล้วก็คนที่ผลิตเป็ด ทำเป็ดขึ้นมานะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือเรามีตลาดจริงนะครับ เรามีตลาดจริง เราวิ่งส่งออกวิ่งอะไรจริงนะครับ มีเยอะเราไม่กลัวนะครับ แต่น้อยๆเรากลัว <laughs> มันไม่คุ้มค่าน้ำมันนะครับ ถ้าวิ่งเยอะๆนี่มันก็ยังเหลืออยู่นะครับ โอเคเนาะ คลิปนี้ผมทำไว้ประมาณนี้นะครับ ให้พี่น้อง FC ได้ดูนะครับ ไปแล้วครับทุกท่าน สวัสดีครับ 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 อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามานะครับ ว่าดูผมอยู่ที่ไหน สวัสดีครับ